สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดถูกอีกแล้วรางวัลที่หนึ่งออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยผลรางวัลมีดังนี้รางวัลที่หนึ่งรางวัลละหกล้านบาทเลขที่ออก สี่สองสี่หกศูนย์สาม รางวัลเลขหน้าสามตัวสองรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทเลขที่ออก สามหนึ่งแปด และ แปดหกหนึ่ง รางวัลเลขท้ายสามตัวสองรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทเลขที่ออก แปดหนึ่งเจ็ด และ ศูนย์ห้าเจ็ด รางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งรางวัลรางวัลละ สองพัน บาทเลขที่ออก สามเก้า รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลรางวัลละ หนึ่งแสน บาทคือเลข สี่สองสี่หกศูนย์สอง และ สี่สองสี่หกศูนย์สี่ ล่าสุดผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งชื่อมังกรฟ้าแม่พลอยครัวอยู่ศรีได้โพสต์ภาพรางวัลที่หนึ่งพร้อมระบุข้อความว่ารางวัลที่หนึ่งงวดที่สามกับมังกรฟ้ามาแล้วจ้ารางวัลที่หนึ่งเข้ามังกรฟ้าอีกแล้วจ้าอีอีรอบนี้แม่พลอยขอสงวนสิทธิ์ลูกค้าขอเก็บเป็นความลับสงสัยกลัวญาติเยอะยินดีด้วยมากๆเลยนะคะตายจริงนี่ฉันต้องรำอีกแล้วหรอเนี่ยขอบพระคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจให้พวกเราทีมงานมังกรฟ้าบริการและดูแลนะคะทางทีมงานก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยนะครับ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ขอบคุณครับ